รถตัดหญ้า CY 8700 ที่จะมาเพิ่มความสะดวกสบายให้กับเรา เครื่องรุ่นนี้มีใบมีดชนิดใบวายจำนวน 36 ใบผลิตจากเหล็กแข็งพิเศษ และมีหน้ากว้างในการตัดหญ้าอยู่ที่ 70 เซนติเมตร ใช้งานได้อย่างมั่นใจกับแผ่นกั้นชิ้นงานกระเด็น ปรับความสูงต่ำของใบมีดได้อย่างง่ายๆ สบายเพียงแค่หมุน ปรับตามความต้องการที่จะใช้งาน ออกแบบใหม่กับล้อยางขนาดใหญ่แบบเติมลม ล้อหน้าเลี้ยวได้สะดวกสบายหมุนได้ 360 องศา และมาพร้อมขุมทรัพย์กำลังกับเครื่องยนต์เบนซิน 9 แรงม้า 270 ซีซีกันไปเลยทีเดียว มาพร้อมระบบขับเคลื่อนเกียร์เดินหน้าถึง 3 เกียร์และถอยหลัง 1 เกียร์ ปรับหมุนมือจับได้ 360 องศา และปรับระดับความสูงต่ำได้ตามผู้ใช้งาน หากพี่น้องท่านไหนสนใจรถตัดหญ้า CY 8700 ก็สามารถติดต่อสอบถามตามช่องทางที่ขึ้นด้านล่างให้ได้เลยนะครับ สินค้าทางร้านมีบริการจัดส่งฟรี มีเก็บเงินปลายทางทั่วประเทศด้วยนะครับ